สนับสนุนโดย AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าสินค้าเกษตรปลอดภยัยมองหาตราสัญลักษณ์คิว ต้องบอกว่าคนไทยโชคดีนะคะนอกจากที่จะมีข้าวเนี่ยทานเป็นอาหารหลักอยู่แล้วเนี่ยนะคะเรื่องของผลไม้ไม่ว่าจะเป็นภาคไหนจังหวัดไหนเนี่ยนะคะมีผลไม้ขึ้นชื่ออัตลักษณ์ท้องถิ่นของแต่ละจังหวัดเนี่ยเยอะแยะมากมายวันนี้ก็เช่นกันน้องอิงกี้นะคะจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปบุกไปชิมไปช็อปผลไม้ที่ไหนตามน้องอิงกี้ไปเลยค่ะ จำปาดะพืชพื้นเมืองของจังหวัดสตูลหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเที่ยวที่สวนจำปาดากันดีกว่าค่ะไปเลยค่จะจำปาดะซึ่งมีแหล่งปลูกสําคัญในพื้นที่อําเภอควนโดนและอําเภอควนกาหลงและกระจายในทุกอําเภอโดยมีพื้นที่ปลูกรวม1,372ไร่ผลผลิตแต่ละปีประมาณ1577รดตันฤดูการเก็บเกี่ยวอยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมของทุกปีค่ะคือจำปาดาที่ปลูกที่นี่นะมันเป็น อกรักของสตูลและ,<ค>ะปลูกมาตั้งสมัยปู่ย่าตายายนะซึงมารุ่นผมรุ่นผมก็เกือบจะเป็นปู่แล้วคือลักษณะโดดเด่นหวานนะหอมคุอที่ดินมันเหมาะกับสตูลนะมันมีรสชาติเกลือลนิดนิดเกลือนิดนิดมันมีรสชาติของรสชาติทำให้รสชาติไม่เหมือนใครแล้วก็กลมกล่อมกว่ากลมกล่อมกว่านั่นเอคะ่ะแลวอย่างนี้การดูแลหรือว่าในเรื่องของเทคนิคการปลูกเนี่ยมีอะไรที่ต้องดูแลเป็นพิเศษไหมอ๋อดูแลไม่ยากหรอกยำปะละนะยำปะละนี่ดูแลง่ายที่สุด เน้นคุณภาพไงเพราะว่าผมอยู่แล้วผมจะเน้นคุณภาพอายุต้องได้การเก็บต้องจัดค่ะ,<น>ะอย่างนี้นอกจากบริโภคแบบผลสดแล้วยังมีการเอาไปแปรรูปกินเป็นอย่างอื่นไหมคะคือไปทอดไปทําขนมต่างเล่นนะเอาลูกที่ไม่ลูกที่ไม่สวยนะตกเกรดอะไรแบบนี้ตกเกรดเอาไปทอดลูกเกรดจะชทรงค่ะ,ะปกติจำปาดะเนี่ยมีหน้าที่ออกผลของเขาไหมคะหรือว่าได้ทั้งปีคือ,ค,อคือมันเป็นฤดูเดียวนะจำปาดะนะสิงหานะสิงหาแนละ้ว เต็มที่แล้วสุกเต็มที่แล้วค่ะแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากจะชิมจำปาด,ดะสตูลสามารถซื้อได้ที่ไหนบ้างคะก็ซื้อตามเพจเลยนะสวนตะลัอินก็สั่งออนไลน์เยอะแยะเพจ a c e b o o k ใช่ไหมคะตอนนี้รู้หมดแล้วนะทั้งประเทศเลยของผมทั้งหมด5,000ลูกไปน้ำดอกไม้ไปไอ้วังทองไปพันหนึ่งอันนี้4 0 0 0หมดแล้วนี่ลูกด้วยไม่มีแล้ว <laughs> ถือว่าขายดีมากๆเลยนะคะขายดีขายได้ขายดีถ้าเกิดว่าใครอยากจะชิมผลไม้ที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดสตูลแบบนี้นะคะก็ต้องติดต่อมาที่นี่เลยแล้วก็จะได้ชิมรสชาติของสตูลแท้ๆนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะงานวันจำปาดะจังหวัดสตูลจัดมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช2534ในระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมจนเป็นงานประเพณีสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน ในงานจัดให้มีการประกวดพันจัมปาดะชาวสวนจัมปาดะจะนำจัมปาดะของตนเองออกมาจำหน่ายและโชว์ให้ประชาชนทั่วไปชมการแข่งขันปรุงอาหารโดยใช้เนื้อและเม็ดจัมปาดะเช่นจัมปาดะทอดเข้าเหนียวจัมปาดะเข้าเกลียบจัมปาดะเป็นต้นค่ะเรื่องของการส่งเสริมนะครับประการแรกเลยเราเรื่องของการเพิ่มพื้นที่ส่งเสริมการเพิ่มพื้นที่ส่งเสริมเรื่องของการขยายพันธุ์ขยายพื้นที่ปลูกแล้วก็พยายามจะขับเคลื่อนในลักษณะของแปลงใหญ่ เพื่อที่จะบริหารจัดการเรื่องของต้นทุนบริหารจัดการเรื่ององค์ความรู้บริหารเรื่องของคุณภาพยกระดับเรื่องของการตลาดเข้ามาเพราะถือว่าจำปดาเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวของ GI ของจังหวัดสตูลที่ได้รับสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะครับหรือเครื่องหมาย GI จากกรมทรัพย์สินทางปัญญาะนะครับอันนี้ถ้าเราส่งเสริมรูปแบบของกลุ่มเนี่ยมันจะทําให้ง่ายในการส่งเสริมขึ้นและก็มีประสิทธิภาพสูงขึ้นครับค่ะ จัมปาดะถือว่าเป็นผลไม้สำคัญของจังหวัดสตูลน,นะคะแล้วก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยจะสามารถพัฒนาไปจนถึงขั้นส่งออกเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญของประเทศไทยได้นะคะวันนี้ขอบคุณคุณหวนมากค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้กยู่กับคุณปฐมสมานยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์ค่ะสวัสดีค่ะคุณปฐม อยากทราบว่าเครือข่ายยางสมาร์ทฟาร์มเมอร์เนี่ยมีแนวทางในการทําการเกษตรของจำปะดะเป็นยังไงบ้างคะเหมือนเราเข้ามาเป็นยางสมาร์ทคืออยากจะนําแบบเกี่ยวกับเทคโนโลยีเทคโนโลยีเกี่ยวระบบน้ําการบริหารจัดการเพว่าวสร้างคุณภาพให้กับสินค้าของเราอ่ะ อ,อย่างนี้ได้มีการเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตหรือว่าการขายด้วยไหมคะอ่าก็เมื่อก่อนก็มันมีแบบคือเอาไปส่งตามท้องตลาดใส่รถไปไปขายเป็นแผงอะไรแบบนี้พอเหมือนใช้เทคโนโลยีคือเกี่ยวกับขายออนไลน์ช่วยตรงนั้นได้ค่ะ ก็คือสามารถขายตรงไปที่ลูกค้าได้เลยใช,ใช่ไหมคะไม่ต้องผ่านตลาดก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยจะลดทอนในเรื่องของระยะเวลาด้วยแล้วก็ต้นทุนในการผลิตด้วยครับ,รบ<ช>่ะก็ฝากเพจไว้ด้วยนะคะถ้าใครเนี่ยอยากจะบริโภคจำปาดะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพจนะคะที่จะส่งตรงไปถึงทุกคนเลยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณปฐมมากคะ่ะ ครับมาเที่ยวสตูนมากินยำบมดนะสะตูนกันเยอะๆนะครับ จากเรื่องผลไม้ไปแล้วนะคะมาดูเรื่องของการรวมกลุ่มของเกษตรกรนะคะให้เป็นเกษตรกรแบบนาปแปลงใหญ่เพื่อสร้างความเข้มแข็งนะคะให้กับองค์กรชาวนาแล้วก็รวมถึงตัวเกษตรกรเองด้วยติดตามได้ในช่วงหนะะ้าค่ะ